วันนี้อยู่กับผมช่างก้อง Modify ink นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ ถอดหนามเตยเพื่อ สั่งปริ้นในหมึก DFT นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูวิธีเครื่องมือที่ต้องใช้กันนะครับ เครื่องมือที่ต้องใช้นะครับ จะเป็นสกุไลแฉกหนึ่งตัวนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นสกุไลแบนเล็กนะครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็นแป้งปัดนะครับ หาซื้อได้ตามร้านยี่สิบทั่วไปเลยนะครับ
โอเค
เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการรื้อเครื่องกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้ลูกค้ามาดู ด้านหลังเครื่องนะครับ จะมีน็อตทั้งหมดสามตัวนะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงกลางหนึ่งตัว แล้วก็ริมอีกอย่างละตัวนะครับ
ครับ
ขั้นแรกให้ลูกค้าถอดน็อตนี่เลยนะครับ ฝั่งริมหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับน็อตฝั่งริมจะเป็นน็อตสีดำอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวกลางตรงนี้นะครับหนึ่งตัวครับ นี่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นสามตัวนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็เอามือนะครับสองมือนะครับสองฝ่ามือนะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับค่อยๆดันออกมานะครับ นี่ครับ มันจะเป็นคลิปล็อกอย่างนี้นะครับ ก็คือดันออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ วิธีการถอดฝาหลังนะครับ หลังจากนั้นก็มา นี่นะครับ ตรงฝั่งแท้งนะครับ จะมีน็อตทั้งหมดสี่ตัวนะครับ จะมีน็อตล็อกตรงนี้สองตัวนะครับ แล้วก็ล็อกตรงนี้อีกสองตัวนะครับ เป็นสี่ตัวพอดี ให้ลูกค้าถอดออกทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้สองตัวนะครับ นี่นะครับ จากนั้นให้ลูกค้าเอาฝาตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ยกเครื่องขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงอันนี้ออกนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวดึงมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ หลังจากนั้นให้ลูกค้ามา ดูที่หน้าเครื่องเลยนะครับ เปิดฝาเครื่องพิมพ์ออกนะครับ แล้วก็ เอามือนะครับ ดึงตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับ ดึงฝาหน้าออกมาได้เลยนะครับ ดึงเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ จากนั้นให้ลูกค้าเปิดฝาเครื่องขึ้นนะครับ แล้วก็ นำสกุไลแบนนะครับ มางัดตัวนี้นะครับ ให้ลูกค้าจับ จับตัวฝาขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็นำสกุไลแบนนะครับ ค่อยๆงัดนะครับ แค่นี้นะครับ ใช้มือดึงช่วยนะครับ แล้วก็ใช้สกุไลช่วย ดันนิดนึงนะครับ
โอเค
ทั้งสองข้างวิธีถอดเหมือนกันนะครับ นะครับ แล้วก็นำออกได้เลยครับ ขีดสายนิดนึงนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใช้มือกดขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็ ใช้สกุไลแบนช่วยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะพูดนะครับผมไม่ถนัด นี่ครับ ใช้ตะกุไลแบนช่วยดันขึ้นนิดเดียวนะครับ หลังจากนั้นลูกค้ามาดูน็อต ด้านด้าน ด้านข้างเลยนะครับจะมีทั้งหมด ฝั่งละสามตัวนะครับนี่ครับถอดเลยครับ นี่ครับด้านหน้าสองตัวแล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับแล้วก็มาด้านซ้ายมือเลยนะครับ ด้านซ้ายมือก็เหมือนกันนะครับสามตัวเหมือนกันนะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีด้านหลังเหมือนเดิมนะครับหนึ่งตัว ครับหลังจากนั้นให้ลูกค้านำสกุไลแบน นะครับมาค่อยๆงัดตัวปิดเปิดฝารีโมทตัวนี้นะครับ งัดขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้มันง้างขึ้นมาอย่างนี้ครับแล้วก็ค่อยๆงัดตัวด้านล่างนี้นะครับ นี่ครับค่อยๆงัด งัดเบาๆครับไม่ต้องงัดแรงนะครับ นี่ครับหลังจากนั้นก็ดึงสายแพออกได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีน็อต ล็อกโค้งอีกหนึ่งตัวนะครับที่ต้องถอดออก ก็ขันออกมาเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ลูกค้าดึงฝาโครงขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะครับหลังจากนี้ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการ ตัดหนามเตยกันนะครับ นี่ครับเมื่อยกฝาเครื่องออกแล้วครับก็จะเจอน็อตทั้งหมดอีกสี่ตัวนะครับ ก็จะมีน็อตกระจังหน้าตรงนี้นะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นทั้งหมดสี่ตัวพอดีนะครับ จากนั้นลูกค้าก็ดึงออกมา ได้ตามปกติเลยครับ แล้วก็มาเข้าวิธีการ ถอดชุดแผงของหนามเตยนะครับ ให้ลูกค้ามาดูดูฝั่ง ซ้ายมือนะครับฝั่งซ้ายมือจะมีน็อตสองตัวนะครับล็อกอยู่นะครับให้ลูกค้าถอดออกได้เลยนะครับ นี่ครับ จากนั้นลูกค้าก็ เนี่ยครับถ้าเอาออกอย่างนี้ไม่ได้นะครับให้ลูกค้ามาหมุนตรงชุดเฟืองสีดำนะครับหมุนลงนะครับ นี่นะครับหมุนลงอย่างนี้ก็นำออกได้เป็นปกตินะครับ นี่ครับ ดึงออกมาเลยนะครับ แล้วก็มาดูน็อตด้านหน้าอีกนะครับ ทั้งหมดจะมีสี่ตัวนะครับ ตัวกลางไม่ต้องถอดนะครับถอดตัวริม น็อตจะเป็นเกลียวแบบนี้นะครับน็อตล็อกโครงนะครับ นี่นะครับตัวกลางไม่ต้องถอดนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถอดสองตัวริมนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ลูกค้าใช้ มือนะครับดึงออกมาด้านหน้าได้เลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการตัดนะครับ ให้ลูกค้านะครับนำสปริงตัวนี้สองตัวนี้ออกนะครับจะมีสปริงสองตัวนะครับ นี่ครับ ให้ลูกค้าดึงออกมามันจะมีตัวล็อกสปริงอยู่ตรงนี้ครับ ให้ลูกค้านำออกมาได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ แล้วลูกค้าก็เลื่อนมาทางซ้ายมือนะครับก็จะออกเป็นที่เรียบร้อยครับ วิธีการตัดนะครับให้ลูกค้าถอดตัวกลางออกไปเลยนะครับสำหรับหมึก DFT นะครับที่จะปริ้นชนิดฟิล์มนะครับ แกะออกมาเลยนะครับก็จะเหลือสองอันนี้นะครับ ให้ลูกค้าตัดนี่เลยนะครับ ฝั่งขวามือนะครับฝั่งขวามือของเรานะครับ ตัดตัดให้นะครับ ตัดให้เหลือสามสามล้อด้านหน้านะครับ ก็คือตัด หรือตัดตัดอย่างนี้ก็ได้นะครับตัดพาดมาเลยครับ มันจะเป็นร่องพอดีนะครับตัดพาดมาเลยครับให้ลูกค้านำวง นำชุดหนามเตยตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับนำออกหนึ่งล้อนะครับดึงออกได้เลยนะครับ แล้วก็จะเหลืออีกทั้งทั้งสามล้อนะครับเป็นปกตินะครับ เอาไว้เป็นเอาไว้ปกตินะครับ แล้วก็มาที่ฝั่งซ้ายมือเลยนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ให้ลูกค้าตัด ตัดสามล้อนี้ออกเลยนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นชุดหนามเตยนะครับตัดตัดตรงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นลูกค้าก็ประกอบเมื่อตัดเสร็จแล้วลูกค้าก็ประกอบปกตินะครับก็คือ ยัดล็อก นี่ครับยัดเข้าล็อกเหมือนเดิมแล้วก็กด กดให้มันดูมันแนบกับเหล็กครับก็คือใช้ได้ปกติ หลังจากนั้นลูกค้าก็ประกอบนะครับ แล้วก็วิธีทำความ สะอาดชุดหนามเตยนะครับสำหรับหมึกพิมพ์ Eco หมึก Super Pigment และหมึก Sublimation นะครับ หากเราปริ้นอยู่นะครับแล้วชิ้นงานเราเปื้อนนะครับเป็นขีดแบบนี้นะครับ นะครับจะเป็นขีดขีดตรงๆมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ มันจะมีคราบหมึกนะครับไปติดกับตัวหนามเตยนะครับ ให้ลูกค้านำแปรงนะครับที่ ที่นำมานะครับค่อยๆขัด ตามหนามเตยเลยนะครับ ขัดไปเรื่อยๆครับขัดจนดูจนกว่าคราบหมึกที่ติดนะครับจะหมดไปนะครับขัดไล่ไปเลยนะครับ ขัดไล่ไปเลยครับหลังจากนั้นก็ถ้าลูกค้าขัดเสร็จเรียบร้อยนะครับให้ลูกค้าประกอบกลับคืนนะครับวิธีประกอบกลับคืนก็
ต้องใช้ใช้น้ำยาไหมครับเวลาเราขัด
ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับใช่ครับใช้แปรง
ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ ใช้แปรงอย่างเดียว
ใช่ครับใช้แปรงขัดแล้วก็ดูว่ามันมีคราบหมึกติดอยู่หรือเปล่าครับ
ครับ โอเคครับ
หลังจากนั้นเมื่อลูกค้าขัดเสร็จแล้วนะครับให้ลูกค้าประกอบกลับคืนนะครับวิธีประกอบนะครับ มันจะมี ตัวเนี้ยนะครับเป็นสลักนะครับ ให้นำสลักนะครับยัด ด้านขวามือนะครับยัดไปก่อนนะครับ แล้วก็มาดูมาดูด้านซ้ายมือนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็คือยัดเข้าไปเลยนะครับ ยัดจากทางนี้เข้าไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็นำสปริงนะครับที่เรา ถอดออกนะครับ ยัดเข้าไปในสลักนี้นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับให้เข้ากับตัวนี้นะครับ เนี่ยครับให้เข้ากับตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้ก็จะกดอยู่อย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็นี่นะครับ ยัดเข้าไปใน ในสลักนะครับแล้วก็ให้ตัวเหล็กอันนี้เข้ากับร่องอันนี้นะครับ หลังจากนั้นลูกค้าก็ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ดึงดึงขึ้นมา ตรงแป้นมาเลยนะครับ เนี่ยครับ
มันก็จะไปค้างอยู่
ใช่ครับก็จะเนี่ยครับใช้ได้ปกตินะครับ
ครับ
หลังจากนั้นลูกค้าก็ประกอบกลับคืนนะครับ วิธีประกอบกลับนะครับมันจะมีเป็นร่องอยู่นะครับทั้งสองฝั่งนะครับให้ให้นำตัวนี้นะครับเข้าร่องไปนะครับ นะครับเข้าร่องอย่างนี้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ นะครับ ตัวรูน็อตมันก็จะตรงกันนะครับ แล้วลูกค้าก็นำน็อตที่ถอดออกนะครับ มาประกอบใส่เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ น็อตจะเป็นเกลียวแบบนี้นะครับทั้งสี่ตัวนะครับ ก็ประกอบกลับไปเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับทั้งสองฝั่งประกอบเหมือนกันหมดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีตัว ตัวล็อกนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับให้ยัดเข้าไปในร่องนี้นะครับนี่ครับตัวแบนนะครับยัดเข้าไป แล้วก็ตัวกิฟล็อกนี้ก็จะเลื่อนดันเลื่อนเข้าไปเลยนะครับ สักครู่นะครับ ต้องค่อยๆยัดนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ แน่นนะครับ ครับ นี่ครับ ยัดเข้าไปลงร่องนี้นะครับ ให้ตัวลูกน็อตมันตรงกันนะครับ แล้วก็นำน็อตทั้งสองตัวมา ฐานปกติเลยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นวิธีประกอบชุด แผงหน้าหนามเตยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ เป็นเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการทำความสะอาดชุดหนามเตยแล้วก็ตัดเพื่อปริ้นชนิดหมึกฟิล์มนะครับ บริษัท Modify ink ขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ ช่างบ้องสวัสดีครับ